ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Zontes ในการเดินหน้าบุกตลาดเมืองไทยอีกครั้ง ล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Facebook Zontes Thailand ได้เริ่มมีการสื่อสารออกมาเป็นครั้งแรกด้วยคำว่า สวัสดี เป็นภาษาอังกฤษ โดยมีการเล่นคำด้วยการเปลี่ยนอักษรตัวแรกจาก S เป็น Z เพื่อเป็นการบ่งบอกถึงการมาของแบรนด์ Zontes นั่นเองครับ จากนั้นอีกหนึ่งวันต่อมาก็คือวันที่ หก มิถุนายน ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอ Zontes Factory Tour เปิดโรงงาน Zontes ในประเทศจีน โชว์ให้เห็นถึงความก้าวล้ำนำหน้าทางเทคโนโลยีในการผลิต ซึ่งคลิปนี้เราจะได้เห็นเจ้าหน้าที่แผนก อาร์ แอนด์ ดี นั่งทำงานมากกว่า ห้าสิบ คน โดยมีภาพเครื่องจักร ซี เอ็น ซี จำนวนมาก และมีการใช้หุ่นยนต์ในกระบวนการผลิต ซึ่งโรงงานแห่งนี้สามารถผลิตเสื้อสูบ ฝาสูบ เพลาข้อเหวี่ยง แคมชาฟ ตัวเรือนเครื่องยนต์ เรียกได้ว่าสามารถผลิตเครื่องยนต์ได้ภายในโรงงานของตัวเอง เป็นโรงงานที่มีคุณภาพในการผลิตชั้นสูง มีการใช้หุ่นยนต์ในการพ่นสี ซึ่งสามารถควบคุมคุณภาพของสีได้เป็นอย่างดี มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า แบรนด์ Zontes ในประเทศจีนนั้นเป็นอย่างไร น่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า Zontes นับเป็นแบรนด์ชั้นนำของประเทศจีน ถ้าเราแบ่งเกรดสินค้าออกเป็น สี่ เกรด A B C D Zontes ถือว่าเป็นแบรนด์เกรด A ครับ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ผมมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานแห่งนี้มาแล้ว สาม ครั้ง โดยไปกับนักธุรกิจนักลงทุนชาวไทย ซึ่งไปติดต่อเพื่อขอเป็น distributor ในประเทศไทย แต่ว่าการเจรจาใน สาม ครั้งที่ผ่านมานั้น ไม่สามารถตกลงเงื่อนไขบางประการได้ ทำให้การดีลในครั้งนั้นไม่ประสบความสำเร็จ เจ้าของโรงงานแห่งนี้เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ อายุ สี่สิบ กว่าปี ผมได้มีโอกาสพูดคุยอย่างใกล้ชิด โดยนำเสนอแนวความคิดหลากหลาย ให้กับทางเจ้าของโรงงานได้ทราบ ถึงความต้องการของผู้ใช้มอเตอร์ไซค์คนไทย รวมถึงความต้องการของตลาดโลก ถึงกับเอ่ยปากขอให้ผมช่วยมาดูหรือช่วยมาเป็นที่ปรึกษาในแผนก อาร์ แอนด์ ดี ของ Zontes ในประเทศจีน เอาไว้โอกาสหน้า ผมจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆของ Zontes ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ จากกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามาในขณะนี้ครับว่า Zontes จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะใช่หรือไม่คงต้องรอให้ Facebook Zontes Thailand ได้ประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง โดยการเปิดตัวครั้งนี้จะมีมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ สอง รุ่นใหม่ ที่ผมได้มีการแนะนำไปก่อนหน้านี้แล้ว นั่นก็คือ สามห้าศูนย์ อี และ สามห้าศูนย์ ดี ทั้งสองรุ่นจะมีมิติตัวรถที่แตกต่างกัน โดย สามห้าศูนย์ อี จะเป็น Grand Touring ที่มีความใหญ่โต หรูหรา อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีชั้นนำ เปิดราคาที่ประเทศจีน สามหมื่นแปดร้อย หยวน คิดเป็นเงินไทยในขณะนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท เกือบๆจะ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท มีคำถามน่าสนใจครับว่า Zontes Thailand จะเปิดราคา สามห้าศูนย์ อี เท่าไหร่ ถ้าดูจากราคาที่เมืองจีนแล้ว ราคาของเมืองไทยต้องบวกเข้าไปอีกอย่างน้อย สองหมื่น บาท ก็จะกลายเป็นว่า สามห้าศูนย์ อี นั้นจะมีราคาในเมืองไทยที่สูงถึงเกือบเกือบ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ก็จะใกล้เคียงกับ Honda Forza สามห้าศูนย์ รุ่น Standard ที่วางราคาไว้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นราคานี้ผมบอกเลยครับว่า Zontes น่าจะเหนื่อยเป็นอย่างยิ่ง และโอกาสจะคว้าน้ำเหลว ไม่ประสบความสำเร็จเป็นไปได้สูงมาก ต้องมาดูกันครับว่า Zontes Thailand จะสามารถวางราคา สามห้าศูนย์ อี ไว้ได้เท่าไหร่ จะสามารถทำราคาแบบช็อกไพรซ์ได้หรือไม่ ต้องรอวันที่ สิบสาม มิถุนายน จึงจะได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ ส่วนรุ่น สามห้าศูนย์ ดี ที่มีมิติตัวรถเล็กกว่า ให้ความคล่องตัวปราดเปรียวมากกว่า สามห้าศูนย์ อี เปิดราคาที่เมืองจีน สองหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวน คิดเป็นเงินไทยในขณะนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ถ้าบวกมาจิ้นบวกกำไรบวกค่าใช้จ่ายต่างๆเข้าไปแล้ว อีก สองหมื่น ก็จะกลายเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เกือบเกือบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งผมก็คิดว่าราคานั้นจะสูงเกินไป ไม่สามารถทำตลาดในเมืองไทยได้ ราคาที่มอเตอร์ไซค์ของจีนจะสามารถแข่งขันกับมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่นในเมืองไทยได้นั้น ต้องมีแกปหรือว่าระยะห่าง อย่างน้อย สองหมื่น สามหมื่น บาท ซึ่งก็ไม่แน่ใจครับว่า Zontes เมืองไทยจะแก้ปัญหาเรื่องของราคาค่าตัวได้อย่างไร ประจวบกับการที่ค่าเงินหยวนในขณะนี้มีความแข็งตัวมากขึ้น เมื่อแปลงเป็นเงินไทยก็จะยิ่งแพงขึ้นกว่าเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับกับการเปิดตัว Zontes Thailand ในช่วงเวลานี้ มาลุ้นกันในวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะมาถึง Zontes จะเปิดตัว สามห้าศูนย์ ดี และ สามห้าศูนย์ อี ในราคาเท่าไหร่ จะสามารถทำราคาแบบช็อคไพรซ์ได้หรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ